สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้มาอยู่กับบริษัทเพชรยนต์นะครับผม วันนี้น้องจะพาพี่ๆ มาดูเจ้า โตโยต้า Camry สองจุดห้า จี นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถคันนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับผม จะได้สีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ เรามาเริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม สวยๆเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวแน่นอนครับ จะติดตั้งโครเมียมสวยๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเลขทะเบียน สองกไก่ขอไข่สามเจ็ดนะครับผม กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับ สีดำเงาๆเลยนะครับผม ติดตั้งพร้อมไฟไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรถจะเป็นสีดำเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาต่อกันที่ล้อแม็กนะครับผม ล้อแม็กคันนี้จะเป็นล้อแม็กเบอร์ สองหนึ่งห้าทับห้าห้าขอบสิบเจ็ดนะครับผม ล้อแม็กสวยๆจากโรงงานเลยนะครับ ยางเต็มๆเลยนะครับผม ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับผม ล้อแม็กสวยๆจากโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนแน่นอนครับ รถคันนี้ไม่เคยกอไมล์แน่นอนครับพี่ๆ รถสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนครับ ที่จับจะเป็นที่จับโครเมียมสวยๆเลยนะครับผม ไม่มีลอกนะครับ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับผม ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด สี่จุดเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ไฟแท้เดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ ติดตั้งพร้อมโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆ รถคันนี้จะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ ดูความสวยของกระโปรงหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ห้องสัมภาระนะครับ มีกล้องติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กล้องถอยหลังนะครับพี่ๆ ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากนะครับผม สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ถึงสองใบเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม สามารถมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผม ถนนเสรีไทย แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับผม จะมีล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ หนึ่งวงนะครับ สวยๆเลยนะครับผม พร้อมแม่แรงกุญแจมาเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูไฟกันต่อนะครับผม ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวแน่นอนครับพี่ๆ เรามาต่อกันที่ฝากระโปรงหลังนะครับผมสวยๆเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ อันนี้ไฟแท้จากโรงงานนะครับพี่ๆ ดูครับหัวน็อตสวยๆเลยนะครับผมไม่เคยโดนประแจมาแน่นอนครับ ไม่เคยโดนถอดออกไปทำสีนะครับ สวยๆจากโรงงานเลยนะครับผม รถเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนครับ ไม่มีการกอไม้แน่นอนครับพี่ๆ สีสวยๆเลยนะครับ ดูความสวยของสีนะครับผม หัวน็อตสวยๆเลยนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดนะครับผมอยากสนใจดูรถนะครับผมหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ ดูครับมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ไฟสวยๆเลยนะครับผม ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ได้ที่จับโครเมียมสวยๆมาเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในนะครับ ดูด้านในสวยๆเลยนะครับผม รถคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆเลยนะครับผม เริ่มจากการที่แผงประตูนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม กระจกแท้จากโรงงานต้องมียี่ห้อโตโยต้าแบบนี้นะครับ ทุกบานนะครับพี่ๆ รับประกันได้ครับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ เบาะหนังสวยๆเลยนะครับผมเป็นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูความสวยนะครับผม เบาะตึงๆเลยนะครับพี่ๆ เบาะสวยๆเลยนะครับผม ด้านหลังจะมีแอร์มาให้สองจุดนะครับผม สามารถปรับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คนนั่งหลังเย็นแน่นอนครับพี่ๆ ดูครับเป็นลายไม้สวยๆเลยนะครับ เข้ากับตัวรถเลยนะครับผม เบาะสีน้ำตาล เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝั่งคนขับบ้างนะครับผม แผงประตูสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ดูครับกระจกแท้จากโรงงานนะครับผมต้องมียี่ห้อโตโยต้าติดอยู่แบบนี้นะครับ มาดูกันที่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับผม จะมีที่เปิดปิดกระจกมาให้เลยนะครับผม จะเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้หูจะเป็นไฟฟ้านะครับผม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ หัวน็อตสวยๆเลยนะครับผมที่เสา A นะครับ ไม่เคยโดนประแจมาแน่นอนครับ เสา B สวยๆเลยนะครับผม สีสวยๆเลยนะครับ ดูหัวน็อตนะครับผมสวยๆทุกตัวเลยนะครับ ไม่มีการถอดออกไปแน่นอนครับ แผ่นสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับพี่ๆ ดูครับสีครับผมสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมคู่หน้านะครับสวยๆเลยจะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ได้เป็นเบาะหนังแบบตึงๆเลยนะครับพี่ๆด้านในสวยมากนะครับผม รถคันนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม เป็นกุญแจ keyless นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆ ดูครับพวงมาลัยสวยๆเลยนะครับผม เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม รับโทรศัพท์ได้กดวางโทรศัพท์ได้ เพิ่มทรงเพิ่มเสียงได้สบายเลยนะครับผม ตัวนี้จะได้เป็นเข็มดิจิตอลนะครับ ผสมแอนะล็อกนะพี่ สวยๆเลยนะครับผม ไฟสีฟ้าสวยๆเลยนะครับ ดูครับผมช่องแอร์ใหญ่ๆเลยนะครับผม รับรองว่าเย็นแน่นอนครับ ตัวนี้จะเป็น อ่าเครื่องเสียงนะครับผม เป็น ทัชสกรีนนะครับผม สามารถใช้งานได้สบายใหญ่ๆเลยนะครับพี่ๆ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเลยนะครับผม เป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับ ดูครับผม คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยขูดรอยแน่นอนครับผม สวยๆเลยนะครับ คอนโซลหน้าจะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับผม ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยนะครับผม แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นกุญแจ keyless นะครับผม ใช้งานได้แบบสบายๆเลยครับ